คุณณภัทรคนไหนครับ ฮะ
ลุกยืนสิคะลุกยืนเออ
อ้าว ทำไม ทำไมอายเหรอ ขอบคุณครับ เราดูคุณณภัทร คุณณภัทร มี2หัวไหม มี10หัวไหม มี10แขนไหม เหมือนเราไหมเรายังหล่อกว่าด้วยซ้ำ เรายังสวยกว่าด้วยซ้ำแต่ทำไมเราขายไม่ได้เท่าเขาอะ เพราะอะไร เพราะอะไร มอง ทำไมเขาขายได้ทำไมเราไม่ได้ ผมตอนเป็นนักขายผมมองคนด้วยวิธี โอเคเขาทำไงแอบมองดูแอบดูเขาทำงานแอบดู เขาทำได้ เขาก็เหมือนเราอะ เรามีอะไรที่ด้อยกว่าเขา ถึงบอกไง ที่นี่มันอยู่ที่ตัวเรา เราสนใจไหมเราอยากได้ไหม คุณน่ะเก่งที่สุดแล้วถ้าคุณทำ แต่ถ้าคุณไม่ทำ มันก็คือจบ ผมบอกได้ไม่มีใครบังคับคุณได้ แม้แต่ผมคุยอยู่นี่คุณจะหลับก็โอเคเป็นของคุณ ไม่มีใครบังคับคุณได้ เพราะคุณอยากได้ความรู้หรือเปล่า นะฮะ ผมเองมาคุยให้คุณฟังผมคุยจากประสบการณ์ถามว่าเก่งไหมไม่เก่ง แต่จากประสบการณ์34 ปีที่อยู่ระบบ Direct Sale มา ผมว่า ตอนที่ผมเป็นเซลล์พวกคุณยังอยู่บนสวรรค์วิ่งเล่นกันอยู่นะ ฮะ เพราะฉะนั้นหลายๆสิ่งหลายอย่างผมถึงบอกว่าเรามาคุยความจริงกัน เพราะสิ่งที่เราคุยกันนี้คือความจริง นะฮะ มันไม่น่าอายแต่เมื่อเรารู้แล้วปรับเปลี่ยนตัวเราเอง นะครับ ให้ไปสู่ความสำเร็จ นะฮะ การนำเสนออย่างเหมาะสมเมื่อเรารู้แล้วเรามีเป้าหมายแล้ว นะฮะครับ เราต้องทำเป้าหมายให้ชัดเจนอย่างที่ผมบอกว่าคุณเดือนนี้คุณกะว่ากี่เครื่อง เดือนที่แล้วนภัสขายกี่เครื่องครับ
37
37ใช่ไหม37 30 วันวันละแค่ตัวเดียวเองทำวันละ2ตัวได้ไหมล่ะนภัส ถ้านภัสวันละ2ตัวนภัสจะได้เท่าไหร่60 60รับเท่าไหร่
เดือนนี้ 40แล้วค่ะ
เคยคิดไหม ฮะ
เดือนนี้40
เดือนนี้40รับเท่าไหร่ ถ้า60ล่ะ
35,000
ถ้า60อ่ะ
50,000 บาท
เอาไหม อยากได้ไหม ขยายอีกนิดเดียว จากตัวหน่อยนึงเป็น2ตัว ได้แล้ว จากเดิมที่คุณเคยทำ ฮึดขึ้นมาอีกนิดนึง ขอวันละ2 30 วัน60 ตัว ชีวิตมีความสุข แบ่งเงินออกเป็น4ส่วน ตัดเงินออกเป็น4ส่วนเลยนะ ส่วนนี้เก็บไว้ลืมมัน เก็บแล้วลืมมัน ส่วนนี้ค่าใช้จ่าย นะส่วนนี้ไว้เที่ยวบ้างนะมันต้องมี นะซื้อของบ้างอะไรบ้างเนาะเนาะ อีกส่วนหนึ่งให้คุณพ่อคุณแม่หน่อย เนาะแบ่งเป็น4ส่วนเนาะ ชีวิตเราจะได้เจริญเนาะ เนาะหรือว่ามีส่วนเดียวกูใช้หมด เล่นแม่งทะเลเลยเรียบเดือนหน้ากูเอาใหม่ อย่าทำแบบนั้น นะฮะชีวิตเรายังต้องไปอีกโอ้โหยาว นะฮะเพราะฉะนั้นต้องใช้เงินให้เป็น หลายๆคนพวกเราหลายๆคนวัยรุ่นโอ้โหมีเงินยังไง เสร็จกู นะฮะครับมีที่ไปเยอะครับอย่าไปทำอย่างนั้น นะครับครับชัดเจนยิ่งขึ้นและให้แรงกระตุ้นผลักดันเราให้มีพลังแรงในการทำงานรู้จักสร้างความเชื่อมั่นกับตนเองมองหาหนทางไปสู่ความสำเร็จนั้นนะฮะครับอย่างที่บอก เมื่อมีเป้าหมายแล้วต้องทำเป้าหมายให้เราสำเร็จนะฮะอย่างที่บอกว่าบางคนเดือนที่แล้วได้3เดือนนี้ขอสัก6ได้ไหมนะฮะ6 6กี่ตัว6 5 3 15 วันตัวเดียวโอ้สบายนะฮะของพวกคุณนี้ขั้นต่ำกี่เครื่องฮะถึงจะได้เงิน เท่าไหร่11 3 วันตัวโอ้ ขี้ๆเลย นะ เอา2 วันตัวได้ไหม2 วันตัวได้ไหมตั้งเป้าหมายกับตัวเอง2 วัน 2 วัน1เครื่อง2 วัน1เครื่อง15เครื่อง รับเท่าไหร่นะ เห็นไหมไม่ยากเลย2 วัน16 ชั่วโมงนะทำเล่นไป แล้วสินค้าคุณมีหลายตัวด้วย น่าสนใจทั้งนั้นเลยที่ผมดู นะฮะ เพราะฉะนั้นหลายๆสิ่งหลายอย่างผมถึงบอกว่าครับมันอยู่ที่ตัวเรา นะฮะ เรายังอายุน้อยอยู่ตอนนี้เก็บโกยให้มากที่สุดตรงไหนได้โกยให้มากที่สุดถึงเวลาแล้วเราสบาย happy เห็นไหม เดือนที่แล้วได้กี่เครื่องครับ คุณได้กี่เครื่องเผยหน่อย อ้าวไม่รู้อีก โอ้ ฮะ โอ้ชีวิต
โอ้ชีวิต มีอะไร
โอ้ชีวิตคิดไป
99เครื่อง
19 เครื่องเป็นซุปอ่ะ ไม่ใช่เซลล์19 เครื่อง แล้วขายได้ยังไงรู้ไหมไม่รู้อีกกู ขายได้ยังไงรู้ไหมฟุก เทวดาประทานให้
เดินขายทั้งวัน
ไม่มีอะไรฟุกนะฮะสำหรับพวกเราทุกคน บอกตรงๆถ้าใครบอกฟุกบอก กูไม่เชื่อ ถ้าไม่ใช่เพราะความขยันความตั้งใจคุณไม่มีทาง คำว่าฟุกไม่มีแล้ว เดี๋ยวนี้เขาเด็กกินไปหมดแล้วโอ้ยกว่าจะถึงเรามันกินไปหมดแล้วใครกินห้างสรรพสินค้าไง
บะหมี่
นะ เพราะฉะนั้นหลายๆสิ่งหลายอย่างผมบอกว่าที่คุณขายได้ฝีมือล้วนๆ แล้วทำไมไม่แข่งกัน ไม่แข่งกันน่ะในทีมงานของคุณเท่าไหร่ใครต่ำสุด คนนี้ต่ำสุด10 ตัวเดี๋ยวกูล่อสัก11 ตัว พอ11 ตัวชนะคนนี้แล้วคนนี้เท่าไหร่15 ตัวกูสัก16 ตัวดีไหม ใช่ไหม16 ตัวทำไม2 วันตัว ได้อยู่แล้ว จริงๆนะผมว่ามันไม่ยาก ทำไมผมถึงกล้าพูดว่าไม่ยาก ไม่ใช่ว่าโอเคสินค้าของคุณราคาเท่าไหร่ ตัวเท่าไหร่ของผมขาย 30,000 40,000 40,000 กว่า เรายังขายกันขนาดนั้นเลย แล้วเราตัวเท่าไหร่ โอ้โหวันหนึ่ง2-3 ตัวมันจิ๊บจิ๊บอยู่แล้ว จริงๆมันอยู่ที่คุณอย่างที่ผมบอกคุณเชื่อมั่นไหมในตัวสินค้าคุณ คุณมั่นใจไหมในบริษัทคุณ คุณมั่นใจไหม ว่าสินค้าของเราดีที่สุด ไปหาดิ จุดที่ดีของสินค้าเราสินค้าตัวนี้ตรงไหนบ้างตรงไหนบ้างตรงไหนบ้างแล้วจดไว้ เวลาคุยลูกค้าจากนั้น ความเพียรพยายามนะ จริงๆแล้วคือความอดทน ต้องอดทนนะ หลายๆคนเนี่ยท้อ ทำไปไม่ได้โอ้ยไม่เอาละขี้เกียจเบื่อ เซ็ง ทำไมไม่มองเพื่อนอ่ะทำไมเพื่อนขายได้วะทำไมเราขายไม่ได้ เราแพ้เขาตรงไหนมองดูดิสำรวจตัวเอง ดูกระจกที่นี่มีกระจกบานใหญ่ๆไหมไม่มีซื้อสักบานใหญ่ๆนะยาวๆเช้าๆมามองตัวเองดิ แพ้เขาได้ไงวะ มองดู กูก็หล่อดีว่ะ กูก็เท่ แล้วทำไมกูแพ้เขา หาคำถามหาคำตอบ แล้วบอกตัวเอง ให้สู้ เพราะตรงนี้คุณไม่เห็นเขา ต่างหาก ใจเขาใหญ่กว่าคุณ ใจเขาเนี่ยไว้ใจได้ บอกว่าทำคือทำ แต่ใจคุณไว้ใจได้ไหม อย่างที่บอก ไม่มีอะไรเลยเห็นไหมง่ายมากเลย ไม่ต้องไปศึกษาไม่ต้องค้นคว้าไม่ต้องไปเปิดหนังสืออ่านไม่ต้องเลยแค่นี้แหละของจริงเลยลองดูสิว่าจริงไหม ลองดูว่าสิ่งที่คุยไปเนี่ยแล้วลองทำจริงๆดูว่าโอเคใช่ไหม มันใช่เลยอะตรงนี้แหละ คุณทำได้ไหมล่ะ ไม่ต้องไปหาหนังสือนู่นนี่โจจีลาดนักขายมือหนึ่งนะขายเดือนนึงเป็นสิบสิบล้านโอ้โห ไม่ใช่คนละแนวไอ้นั่นอเมริกาไอ้นี่เมืองไทย นะไม่ใช่ เลยสิ่งหลายอย่างเนี่ยจากประสบการณ์จริงๆเลยเนี่ยพวกเราเนี่ยจริงๆเลย เนี่ยคุณเป็นเจ้าของร้านลองกลับไปลองไปทบทวนดูดิคุณเป็นเจ้าของร้านเนี่ยคุณจะต้องทำไง การเป็นเจ้าของร้านต้องทำไงลองสมมุติตัวเองนี่ แล้วจดไว้ว่าโอเคต่อไปนี้กูเป็นเจ้าของร้านกูจะต้องทำแบบนี้ต้องมีเป้าหมายอย่างนี้ต้องทำให้ได้ตรงจุดนี้ ลองดูนะฮะเวลาคุณเสียเวลา วันๆคุณเสียเวลาคุณไปคุณลองกระพริบตา 2-3 ทีดีครับจะหมดปีแล้วอายุเท่าไหร่แล้วเพิ่มอีกปีนึงแล้วนะ ถามว่าโอเคปีที่ผ่านมาเป็นไง บางคนเปิดสมุดดู โอ้โห กูเหลือ10 บาท ทำทั้งปีเหลือ10 บาทในบัญชี น่าสมเพชจริง โอ้เวรกรรม นะ สังเกตคนง่ายๆมีตังค์ไม่มีตังค์ เวลาสิ้นเดือนเสร็จก็ไปกดตังค์ถ้าคนมองลงมา ไอ้คนนี้ยิ้มแย้นะ แต่ว่าแม่ง หนัก ก็ต้องมองที่พื้นแล้ว เผื่อมีใครทำร่วงมา ถ้าคุณดูคนมีกระตังเพราะคนมาแล้วยิ้มแย้มแจ่มใส เห็นไหม สังเกตชัดมากเลยจริงๆไม่เชื่อลองดูดิ พอเงินเดือนออกไปดูเลยอ่ะไปแบงค์ไหน ไปแบงค์นี้ใช่ไหมอ้าวเอาวิดีโอไปถ่ายไว้เลยตั้งถ่ายเลยเนี่ยกล้องวิดีโอไปตั้งถ่ายเลยนะดูแต่ละคนอ่ะ พอกดเงินออกมาแล้วหน้าตาเป็นไง ชัวร์ ชัดเจน จริงๆ แต่คุณเชื่อไหม ใครตั้งวิดีโอถ่ายผมก็ไม่ได้ เพราะผมไม่มีเงิน ทำถ้าเดือนไหนต่ำกว่าเป้าหมายโดนบ่น แต่ไม่มีสิทธิ์รับ เห็นไหม รู้แล้วเดือนนี้น้อยกว่าเดือนที่แล้วเฮ้ยทำไมเดือนนี้น้อยกว่าเดือนที่แล้วป้า โอ้ยพยายามหน่อยสิป้าโอ้ไม่แก้ไขปัญหาเลย คำสั่งเจ้านายใหญ่ นี่ทำ วิธีทำให้มันได้ แล้วมันก็ได้พอได้แล้วก็เงียบไม่เห็นบอกเลยโอ้เก่งนะป้า ไม่เห็นบอก แต่พอไม่ถึงเป้าทีมาแล้ว นะ คนเราก็เป็นอย่างนี้แหละ เนาะ เพราะฉะนั้นหลายๆสิ่งหลายอย่างนะผมฝากพวกเราไว้จริงๆแล้วทำได้ผมเนี่ยซื่อบื้อที่สุดแล้วจริงๆ ตอนที่ผมเป็นเซลล์อะ ผมซื่อบื้อจริงๆนะ ผมไม่รู้ คุณเชื่อไหม3 เดือนแรกผมยกมือแม่งทุกวันเลย ยกอย่างนี้เลย จนเพื่อนแม่งหัวเราะ โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยสัตว์แม่งโง่ชิบหาย แม่งพูดอย่างนี้เลย แล้วถามว่า อายไหมไม่อายกูโง่จริง กูมีคำถาม กูมีคำถาม กูขายไม่ได้ ถ้ากูไม่ยก มีใครหน้าไหนไหมที่เอาเงินมาให้กูใช้ มีไหม มีป่ะ มีป่ะ ไม่มีแล้วอายทำไม ถ้ากูไม่รู้อ่ะ กูถามไม่รู้ จริงๆผมโดนเพื่อนหัวเราะ แต่ผมเฉย แต่พอผมเป็นผู้อำนวยการแม่งยังเป็นซุดอยู่อ่ะ ใครโง่วะ ฮะ โง่หลายสิ่งหลายอย่างมันอยู่ที่ตัวเราเรารู้ตัวเราเราเป็นยังไง อย่าไปสนใจคนอื่นเขา เข้าใจนะ ห้าอย่างนะฮะ ที่ควรหลีกเลี่ยง นะฮะอย่าคิดไปซะก่อน นะฮะเอ้ยไอ้นี่คงไม่ซื้อคงมีแล้วเมื่อไปบ้านกูไม่กดแล้วมึงรู้เหรอ มึงสำเร็จญาณขั้นไหนช่วยบอกที นะ มีใครสำเร็จญาณวิเศษบ้างมีไหม ถ้าไม่มีอย่าบอกนะว่าเฮ้ย ลูกค้าคงไม่ซื้อหรอก คุณยังไม่ได้เข้าไปเลยอ่ะคุณจะรู้ได้ไงว่าลูกค้ามีไม่มี ดูแค่หน้าบ้านรู้เหรอ บ้านเขาเขียนไว้เหรอบ้านกูมีแล้วนี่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 เหรอมีป่ะ มีไหม ไม่มี แล้วคิดทำไมว่าไม่ซื้อ สินค้าคุณมีตั้งหลายตัว ไม่ใช่ตัวเดียว ถามจริงๆอ่ะเวลาคุณน็อกดอนนี่คุณเข้าทุกหลังไหมถามจริงๆนะไม่ต้องโกหกกัน เข้าทุกหลังไหม ใครเข้าทุกหลังยกมือดิอยากจะดูหน่อยมีไหม ไม่มีเห็นไหม เพราะสิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่ซื้อน่ะมันซื้อ พอคุณคิดว่ามันซื้อ ก็มันซื้อมาแล้วอ่ะ คุณก็กดมัน คุณโง่เหรอ การทำงาน อย่าคิดว่าเขา ไม่ซื้อเรา อย่าไปดูถูกเขาอย่างนั้นคุณรู้ว่าลูกเขาทำงานอะไร ญาติเขาทำงานอะไร เขาไม่มีเงินถ้าเขาไม่มีเงินเขาไม่อยู่บ้านหรอก ใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าจริงๆแล้วสมัยก่อนที่อยู่รถนี่ผมบอกเลย พอรถจอดปุ๊บ10 ห้อง คุณต้องเข้าให้ได้2 ห้องต้องสาธิตให้ได้2 ห้อง ไม่ต้องเลือกนับไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เข้าให้มันครบ10หลัง แต่ต้องเข้าสาธิตให้ได้2 หลัง10 หลังต้องได้2 หลัง ถ้า10 หลังไม่ได้2 หลังขาดทุนแล้ว โคตรเหนื่อยเลย ขอโทษนะ ผมก็ไม่รู้ว่าสมาคมเดินทนแห่งประเทศไทยเขาจ้างพวกคุณมาฝึกซ้อมที่นี่เปล่า นะมีใครเดินเร็วแล้วได้รางวัลมีไหม นะ มีไหม ไม่มี แล้วเดินเร็วไปทำไม บางคนเดินทีเป็นโลโล2 โล เดินไปทำไมวะ2 โลอ่ะ ฮะ ไม่นึกว่าโอเคบริษัทให้รางวัล ถ้าบริษัทให้รางวัลเดินเร็วเว้ยเฮ้ยโอ้โหเดิน2 กิโลโอ้รับมารับรางวัลหน่อยสิ โอเค อย่างนั้นต้องเดินเร็วหน่อยนึง บริษัทไม่ได้ให้รางวัลซะหน่อยเลย
ไปชาวบ้าน
แล้วก็ไม่ได้เป็นสมาชิกของสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วไปเดินเร็วทำไม ใช่ไหม เดินเข้าบ้านสิเก่ง เดินช้าๆคุณสังเกตคนขายไม่ได้นะส่วนใหญ่นะหนึ่งเหงื่อไหลไคลย้อย เสื้อนี่หลุด จากกางเกงนะโซมาเลยไอ้นั่นขายไม่ได้ ลองสังเกตดูว่าจริงไหมถ้าคนที่ออกมาโอ้หล่อ ขายได้ ทำไมเข้าบ้านลูกค้าไม่เห็นต้องออกแรงขนาดไหนเลยนะแค่สาธิตน้ำก็ได้กินพัดลมก็มีโอ้สบายนะไอ้คนขายไม่ได้น่าจะล่าเริง ลอย จริงป่ะเอาสังเกตความจริงที่คุยนี่คือความจริง เพราะผมเนี่ยเป็นคนช่างสังเกต นะฮะผมอบรมเซลล์มาเป็น10 ปี นะฮะและผมรู้หมดนะแต่ละ area แต่ละเขต นะว่ามันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นหลายๆสิ่งหลายอย่างใจเย็น นะครับเราเป็นเจ้าของร้านเจ้าของร้าน คุยแม่งหมดเลย นะทุกหลัง อย่าไปยกเว้นไม่มีกรณียกเว้นมึงต้องซื้อกูมึงต้องซื้อกูซื้อกูทุกหลัง เข้าใจไหมไม่ใช่ผมไม่ซื้อคงมีแล้วแล้วมันจะไปขายใครวะ นะ ไอ้นี่มีแล้วมั้งแต่มันคงพังแล้วว่ะกดเลยนะมันคงพังแล้วนะ เข้าใจนะ สมองอย่าไปคิดตรงจุดนี้ลูกค้าคงไม่ซื้อหรอกอย่าตัดออกไปเลยหลีกเลี่ยงไปเลย5 อย่าง นะอย่าบอกว่าเขาจะต้องเสียอะไรแต่ให้บอกว่าเขาจะได้อะไรนะเวลาคุยกับลูกค้านะครับการเป็นนักขายที่ประสบ ความสำเร็จนั้นก็คงหนีไม่พ้นสัจธรรมความเป็นจริงที่ว่าไม่มีใครได้อะไรมาโดยไม่เสียอะไรไป นะฮะ นักขายที่ประสบความสำเร็จหลายท่านเคยผ่านอุปสรรคต่างๆมากมายนะฮะการประสบความสำเร็จนะอย่างที่บอกนะครับว่าโอเค เดี๋ยวนี้ถามว่า คนมีกระตังไหม มีไหม มีไหมใครบอกไม่มียกมือ เอาแค่ครึ่งเดียวอ่ะ เออเลย โธ่ นึกว่าแน่ โธ่ นะฮะ ลูกค้าทุกรายมีกระตัง แต่ลูกค้าทุกรายเนี่ยตอนนี้พยายามใช้เงิน ให้เป็นประโยชน์ที่สุด แม้กระทั่งตัวคุณเอง อะไรที่จำเป็นซื้ออะไรที่ไม่จำเป็นไม่ซื้อ เพราะฉะนั้นคุณรู้ไหมว่าช่วงนี้เป็นช่วงโอกาสของพวกเราทุกคน ทำไมถึงเป็นช่วงโอกาสเพราะลูกค้าไม่ซื้อเห็นไหมฮะเวลาคนไปเดินห้างไม่ค่อยซื้อของ ประหยัด ไม่จำเป็นไม่ต้อง เพราะฉะนั้นเมื่อเขาไปซื้ออยู่ที่บ้านเราไปเจอแหม มีโอกาสคุยตัวตัว พยายามคุยถึงประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับ พยายามคุยถึงความจำเป็นที่ต้องใช้ ตัวนี้ นะฮะพยายาม พูดให้ลูกค้าเห็นถึงประโยชน์เมื่อลูกค้ามีไว้ใช้แล้ว นะฮะและนั่นคือสิ่งที่ลูกค้ายอมจะควักเงินให้กับ นะครับ หลายๆสิ่งหลายอย่างนะฮะอย่าว่าแต่พวกคุณขายเลยตัวไม่กี่ตังค์เขาขายกันชุดหนึ่ง 30,000 40,000 เขายังขายได้เลย แล้วทำไมอ่ะ เราแค่เท่าไหร่เองทำไมเขาจะซื้อไม่ได้ สบายซื้อได้สบายอยู่แล้ว นะฮะเครื่องซักผ้าลุกตัวหนึ่ง 49,950 อีก50 บาท 50,000 ทำไมเขาขายกันระเบิดเถิดเทิง นะฮะ แล้วเราขายตัวเท่าไหร่ ก็ไม่กี่ตังค์เอง ทำไมเราจะขายไม่ได้ เห็นไหมฮะ ใช่ว่าสินค้าของเขาจะดีกว่าของเราไม่ใช่แต่เขารู้จักพูด รู้จักคุยให้ลูกค้าเห็นถึงประโยชน์เห็นถึงคุณภาพเห็นถึง สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับ ลูกค้าถึงควักเงินเข้ามา นะฮะเราไม่ต้องไปกลัวใครอยู่แล้วบริษัทเราก็อยู่โอเคบริการเราก็มีไม่กลัวทำไมมีบริการแล้วนะฮะอะไรที่มีไม่ต้องไปกลัวแล้วโอ้โหถ้าเผื่อเราอยู่บริษัทไหนก็แล้วแต่ถ้าเผื่อมีอุปกรณ์พวกนี้พร้อมนะโอ้โหวิ่งไปเถอะนะหน้าที่เราคือลุยข้างหลังให้ช่างเก็บกวาดเอง ใช่ไหมไม่ใช่หน้าที่เราต้องไปเก็บกวาดนะช่างเสียช่างไปเลยช่างไปเลยโอเคเห็นไหมฮะงั้นเลยสิ่งหลายอย่างผมบอกว่าอย่าไปคิดว่าโอเคลูกค้าไม่ซื้อ อย่าไปคิดว่า อย่าไปพูดให้ลูกค้าเห็นถึงสิ่งที่ลูกค้าต้องเสียมากกว่าที่จะได้รับอันนี้สำคัญนะฮะครับการขายต้องฉลาด นะอย่ารำคาญลูกค้าหรือมองลูกค้าว่ารู้น้อยกว่าตัวเอง นะบางทีพูดไปแล้วนะลูกค้าก็ยังถามอีกพูดไปแล้วก็ยังถามอีกทำไมมันโง่จังวะอย่าไปพูดอย่างนั้นอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับอย่าไปคิดอย่างนั้นเพราะสิ่งที่คุณพูดไปความเข้าใจเขาอาจจะเข้าใจไปอีกแนวหนึ่งเขาก็ถามมาเราก็ตอบให้ชัดเจนให้เขาฟังเพราะถ้าเผื่อลูกค้าเมื่อไหร่ที่เขาถามบ่อยๆจำไว้เลยลูกค้ารายนั้นนะซื้อแน่ๆชัวร์ 100% ถ้าลูกค้าไม่ถามจริง น่ากลัว จะอดตายเอา จริงๆลูกค้าคนที่ถามมากๆคุณลองสังเกตดูที่คุณขายได้เพราะอะไรเพราะลูกค้าถามใช่ไหม ถามไหมลูกค้าถามคุณไหม ถามบ่อยๆไหม ยิ่งบ่อยยิ่งซื้อถ้าเกิดเราตอบแล้วเขาประทับใจโอ้เขาซื้อ แต่ถ้าลูกค้าไม่ถามเลยนั่งฟังคุณเออดี เออดี ไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งเลย สามีไม่อยู่ รอสามีมาก่อน เสร็จแล้วสวยงานนี้ไปลงตรงไหนวะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเวลาคุยไปถ้าลูกค้าไม่มีโต้ตอบกลับมาต้องพยายามหาเรื่องให้ลูกค้าคุยกลับมา พี่คิดว่าเครื่องนี้เป็นยังไงครับ นะให้ลูกค้าคุยบ้าง นะอย่าคุยอย่างเดียวเราไม่ใช่คนเก่งที่สุดให้ลูกค้าเก่งที่สุด นะฮะแล้วเราค่อยเสริมเข้าไปนะฮะโอกาสในการขายก็จะเกิด นะครับ อย่ามุ่งโจมตีคู่แข่ง ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะฮะที่วงการขายนะฮะหรือ ร้านค้าทั่วๆไปนะฮะเขาจะถือเป็นจรรยาบรรณเลย ว่าห้ามโจมตีคู่แข่ง ไม่ว่าความจริงหรืออะไรก็แล้วแต่ห้ามโจมตีเด็ดขาด เป็นจรรยาบรรณ นะฮะของคุณดีคุณพูดของคุณไป ของคนอื่นเป็นไงไม่สนใจไม่ต้องไปพูด หรือคุณจะเปรียบเทียบอย่าเอ่ยชื่อเขา นะฮะเอาแค่เบาๆสินค้ายี่ห้ออื่นเขาเป็นอย่างนี้แต่สินค้าของผมจะเป็นอย่างนี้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 ได้ แต่อย่าไปบอกชาร์ปเขาเป็นอย่างนี้นะครับแต่ของหนูนะฮะยี่ห้อนี้เราจะเหนือกว่าชาร์ปตรงนี้ที่ไม่ได้ เขาถือว่าผิดจรรยาบรรณ แล้วถ้าลูกค้าเกิดทำงานอยู่ชาร์ปแล้วคุณไปใส่ชาร์ปมากๆเป็นไงลูกค้า ฟันคุณเลยนะมึง ออกจากบ้านไม่ได้นะมึง ทำเล่น นะ อย่านะอันนี้คือจรรยาบรรณของนักขายห้ามพูดถึงคู่ต่อสู้เด็ดขาดคู่แข่งเด็ดขาด แต่ถ้าจะพูดคือยก สินค้ายี่ห้ออื่นยี่ห้ออะไรไม่รู้ นะพี่ลองพูด ที่พี่รู้จักมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมแต่ของผมมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ โอเค เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
โอเคครับ
เคลียร์ไหม
เชี่ย
โอเคครับ
อีกข้อหนึ่ง อย่าโกรธ หรือไม่พอใจเมื่อไม่ตอบตกลง คุยตั้งนานแม่งชั่วโมงกว่าผู้หญิงแค่นี้ซื้อโอนตีนนะเนี่ย เป็นไหม
ไม่มี
เป็น
ไม่มี
เหมือนผมแหละ แรกๆอะเหมือนกันเลย เราเหมือนกันบอกแล้วเราเหมือนกัน แม่ ไปซื้อเสือกถาม
ไม่มี
หาซะยาวเลย
ปกติอารมณ์ดีอยู่
เสียเวลาที่หายฮะอะไรนะ
ไม่โกรธไม่แค้น
ไม่ควรไม่แค้น
กับคนธรรมะ
แต่อย่านะอย่าทำครั้งที่สอง แต่ไม่ได้นะอันนี้บอกไว้เลยนะว่าโอเคต้องอดทน นะทำไมคุยตั้งนานมันยังไม่ซื้อวะมันเป็นเพราะอะไรหาสาเหตุ หาสาเหตุผมบอกแล้วหาสาเหตุไงทำไมไม่ซื้อคุยขนาดนี้แล้วทำไมเขายังไม่ซื้อ เขาไม่ซื้อเพราะติดอะไร ต้องรู้อะ
ตายไม่รอ
ฮะ
หน้าตาไม่รอ
หน้าตาไม่รอ ไม่ผอมใช่ไหมเอาเพื่อนเราไปคนไหนที่หุ่น